แน่นอนว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยการเดินทางก็จะคึกคักเป็นพิเศษ
อืมค่ะ
ตอนนี้หลายหน่วยงานเขาก็จะมีมาตรการเจ็ดวันอันตรายในการคุมเข้มเรื่องของการเดินทางให้ปลอดภัยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์สงขลาก็เช่นเดียวกันค่ะคุมเข้มถนนสายหลักแล้วก็สายรองนะคะมีการย้ำกลไกในพื้นที่ดูแลความปลอดภัยของการเดินทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการจะมีอะไรบ้างวันนี้จะได้ร่วมพูดคุยกับท่านมหามะพีสกรีวาแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับแหล่งข่าวชาวใต้และต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทีมงานกำลังต่อสายอยู่นะคะอย่างที่บอกว่าวิถีชีวิตวิถีไม้ขับขี่ปลอดภัย
อา อืม
ไร้อุบัติเหตุนั่นเองตอนนี้ท่านพร้อมแล้วนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านรองได้ยินไหมคะ อ่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของการติดต่อเดี๋ยวรอสักครู่
อืม อืมเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักเดี๋ยวอืม
ใช่นะคะยังสโลแกนของปีนี้เรื่องของการเดินทางให้ปลอดภัยก็คือชีวิตวิถีไม้ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
ที่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเห ตุก็ตามเทวาและนาขับขี่ต้องปลอดภัยคือต้องมีความพร้อมทางทางตัวเราแล้วก็ยานพาหนะอืม
อืม ใช่ค่ะตอนนี้ท่านพร้อมแล้วนะคะอยู่ในสายท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินชัดเจนแล้วค่ะท่านรองค่ะปีนี้แน่นอนว่า
โอเค ได้ยินแล้ว
โอเคครับ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีการเดินทางกันคึกคักมากในส่วนของสงขลาเองเรามีการวางแผนป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
อืม
ครับ เราก็โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านเจษฎาจิตรัตน์นะครับได้
ค่ะ
มีการ ดำเนินการในการที่จะทำแผนปฏิบัติการช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็ได้มอบหมายให้ศูนย์ศูนย์ปภนะครับ ได้ปฏิดำเนินการปภจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการประชุมซักซ้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับ การที่จะ ดำเนินการในเรื่องนี้ต้องบูรณาการกันหลายหน่วยงานนะครับ ก็ได้มีการประชุมซักซ้อม เพื่อให้ทุกหน่วยได้ดำเนินการตามมาตรการที่ทางส่วนกลางได้มอบหมายให้ดำเนินการครับ
ค่ะ
ค่ะท่านรองค่ะทีนี้เราได้มีการเน้นมาตรการใดเป็นพิเศษแล้วก็ได้มีการวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย เราก็เน้นพิเศษในเรื่องของการ enforcement ก็คือการการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ให้ ทางตำรวจนะครับบูรณาการกับ กำลังในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสไม่ว่าจะเป็นอปปร แล้วก็หน่วยสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ประการแรกของการตั้งด่านนะครับ ก็มีด่านหลายระดับตั้งแต่ด่านด่านชุมชนในหมู่บ้านตำบลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด่านด่านของที่ทางอำเภอได้บูรณาการกับทางตำรวจการตั้งด่านเพื่อที่จะ ดูแลประชาชนนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ประชาชนที่ ไม่ไม่ไม่มีคุณสมบัติในการที่จะขับขี่รถพาหนะ
อืม
เข้าสู่ถนนใหญ่เช่น
อืม
ไม่สวมหมวกนิรภัย
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเมาอย่างเงี้ยก็ ก็จะโดนเจ้าที่ตำรวจในการที่จะจับแล้วก็เพื่อที่จะ
อืม
สกัดกั้นไม่ให้เข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทำทั้งหมดเราไม่ได้ที่จะตั้งใจ ให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางแต่ว่าเราจะดูแลสุขภาพและก็ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยว
อืม
ค่ะ
มากกว่าช่วงปกติครับ
อืม ก็บังคับใช้กฎหมายแล้วก็กวดขันวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะท่านรองค่ะทีนี้ประมาณให้ได้ไหมคะสถิติอุบัติเหตุทางถนนตั้งแต่วันแรกที่เปิดศูนย์เนี่ยมาจนถึงเมื่อวานนี้ก็แล้วกันค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงบ้างเพราะอะไรคะ
เอ่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยสถิตินี่เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ทางคณะทำงานก็ ดูตัวเลขแล้วก็ ก็น่าเป็นห่วงก็เลยได้มีการประชุมกันนะครับที่จะ
อืม
ดำเนินการ มาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะพยายาม กวดขันไม่ให้มีผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตและก็อุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ประชุมแล้วก็พยายามพยายามที่จะกวดขันในเรื่องของการ ตรวจเข้มแล้วก็ การสร้างจิตสำนึกในการขับขี่บนท้องถนน
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้นี่ก็มีอุบัติเหตุแล้ว ทั้งหมด สามสิบสามครั้ง แล้วก็มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามสิบหกราย มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบเทียงกับปีที่แล้ววันต่อวันเนี่ยก็จะมีสถิติที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเราวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็น เพราะว่าเราดำเนินการตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มข้นอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอุบัติเหตุเราวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ประการที่หนึ่งครับก็คือ ถนนนี่เท่าเดิมถนนเท่าเดิมแต่ว่ายานพาหนะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ตามไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ก็ตามก็จะมีเพิ่มขึ้นจำนวนมาก
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเศรษฐกิจดีขึ้นและก็ประชาชนก็สามารถที่จะ ซื้อมาใช้ได้อันนี้ประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองต้องยอมรับว่า ในห่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ติดในเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
ทำให้ประชาชน ไม่สามารถไปเฉลิมฉลองแล้วก็ไปไหนต่อไหนได้แต่ว่าในปีนี้เนี่ยจะมีผู้คน ไปร่วมฉลอง เทศกาลสงกรานต์กันมากมายกว่าปกติทุกปีซึ่งถือว่าเป็นเป็นความ
ค่ะ
บันเทิงความสุขของพี่น้องประชาชนแต่ว่าเมื่อมีการเดินทางสัญจรกันมากกว่ากว่าช่วงปกติ
อืม
แล้วก็มากกว่าทุกปีก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ายังเป็นตัวเลขที่เราเรารับได้อยู่ครับโอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านรองคะแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกว่ามีจำนวนของอุบัติเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วทีนี้ปัจจัย จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมีปัจจัยมาจากอะไรคะ
เอ่อส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุจากจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
แล้วก็เราพบว่าจากตัวเลขผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เอ่อก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่สวมหมวกนิรภัย
อ
นะครับ
อืมื
ม
แล้วก็ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเกิดจากการขับรถเร็วนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย สองสามปัจจัยนี้เนี่ยก็จะทำให้ เอ่อเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็
ค่ะ
ขอให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ข้อมูลตัวนี้ในการที่จะระมัดระวังด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะท่านรองค่ะนอกเหนือจากการขับรถเร็วไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการดื่มแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้การเพิ่มความเข้มข้นในการกวดขันในการดื่มแล้วขับหรือว่าขับรถเร็วแล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยเนี่ยเราได้มีการวางแผนเพิ่มการเข้มข้นในการกวดขันยังไงบ้างคะ
อืม นิรภัย
เอ่อการขับรถเร็วนี่เราจะมีทางตำรวจทางหลวง เอ่อคอย ดักจับ ผู้ที่ฝ่าฝืน กฎจราจรนะครับซึ่งก็จะอยู่กันไม่ประจำจะมีโมบายไป ไปเรื่อยแล้วก็ไปหลายจุดที่คิดว่าจะมีประชาชนขับรถเร็วกว่าปกตินะ
ค่ะ
อืม
ครับเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับ ก็
อืม
ประการต่อไปก็จะมีการ กวดขันทางตำรวจได้มีหนังสือไปที่สภ.ทุกอำเภอนะครับที่จะ
ค่ะ
กวดขันให้ ให้ดำเนินการ ใดๆก็ตามที่จะทำให้ประชาชน มีความปลอดภัยในการเดินทาง ที่สำคัญนี่เราเน้นปีนี้เน้นด่านชุมชน
ค่ะ
ที่จะ ตรวจสกัดบุคคลในพื้นที่หมู่บ้านตัวเองเนี่ย ให้มีความปลอดภัยหมายถึงว่าถ้า บุคคลที่ไม่ไม่ไม่มีองค์ประกอบที่จะขับขี่รถยานพาหนะ ไปสู่ถนนใหญ่เช่นไม่สวมหมวก ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มีอาการมึนเมา แล้วก็ มี มีความบกพร่องของยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นสภาพไฟสภาพเบรกต่างๆก็ตาม เราก็จะพยายามให้ชุมชนด่านชุมชนในชุมชนหมู่บ้านตำบลเนี่ย สกัดกั้นก่อนที่จะเข้าสู่ถนนใหญ่ครับ
อืมมาตรการนี้จะหมายรวมไปถึงเส้นทางสายรองด้วยไหมคะท่านรองคะ
อันนี้ก็เน้นที่เส้นทางในชุมชนเลย
ค่ะ
เส้นทาง
อืม
สายรองนะครับก็
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเราสกัดตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ย เอ่อเรื่องของกลางน้ำก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น จะส่งผลกระทบต่อปลายน้ำคนเกิดอุบัติเหตุคนเกิด บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตก็จะน้อยลงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสถิติ การเกิดอุบัติเหตุ กับการบาดเจ็บอาจจะสูงกว่าช่วงปกติแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
การเสียชีวิตเนี่ยยังยังน้อยน้อยมากก็มีเสียชีวิตแค่หนึ่งราย เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามรักษา
อืม
สภาพของการเสียชีวิตไม่ให้มีมากไปกว่านี้
ค่ะ
ปีที่แล้วเรามีผู้เสียชีวิตหกรายนะครับปีนี้มีรายเดียวเพราะฉะนั้นนี่
อืม
เราก็ ต้องยอมรับประการหนึ่งนะครับเมื่อเมื่อเมื่อปัจจุบันนี่มีการพัฒนาการต่างๆรถราก็มากขึ้นอะไรต่างๆก็แล้วก็คนก็อัดอั้นมาจากโควิดก็เลยใช้โอกาสนี้ในการเฉลิมฉลองเพราะฉะนั้นนี่อาจจะมีการอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บ
อืม
เราก็พยายาม คิดแล้วก็มองในมุมบวกว่า บาดเจ็บเราเราสามารถรักษาได้นะครับแต่ถ้าเสียชีวิตแล้วเราก็สูญเสียบุคคลนั้น
ค่ะ
ไปไปอย่างไม่ไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นนี่ เราก็จะดูแลกรณีพิเศษในการที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ถึงขนาดสูญเสียชีวิตต่อไปครับ
ค่ะท่านรองค่ะนอกเหนือจากการดูแลความปลอดภัยบนถนนแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยหรือเรื่องต่างๆด้วยนั่นก็คือสถานที่การจัดงานค่ะ
ค่ะ ใช่
ภาพรวมการดูแลสถานที่ที่จัดงานพื้นที่ท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรา พยายามจำกัด พื้นที่ ให้แบ่งเป็นโซนๆไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ปิดถนนในโซนนั้นเพื่อที่จะให้ มาเล่นสงกรานต์กันเป็นจุดๆไม่ใช่เล่นกันตาม
อืม
บนเส้นทางจราจรเพราะฉะนั้น อย่างเช่น ในเมืองหาดใหญ่ก็มีจุดหนึ่งที่คน มาเล่นสงกรานต์เมืองหาดใหญ่นี่เมื่อเมื่อคืนนี่คนเยอะมาก
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะมีชาวต่างชาติมาด้วย ก็คือประเทศมาเลเซียมา
อืม
มาเยอะมากนะครับประมาณ เอ่ หกหมื่นกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้น้เนี่ย
โอ ค่ะ
รวมกันแล้วเนี่ยคนเยอะแต่ว่าก็ยังอยู่ใช้วิธีการเดินในโซนที่เราจัดให้ไว้นะครับ
อืม
ที่หาดใหญ่
ค่ะ
ที่เมืองสงขลาก็จัดไว้บริเวณ ชายหาด หาดชลาทัศน์ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนปิดถนนเหมือนกันที่จะไม่ให้คนใช้จักรยานยนต์ในการเข้ามา
ค่ะ
ก็ใช้วิธีต้องต้องจอดแล้วก็เดินเข้ามาเพื่อเล่นสงกรานต์เป็นจุดๆไปเป็นโซนๆไป
อืม ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้
อืม
เล่นสาดน้ำกันระหว่างการขับขี่ยานพาหนะและจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นคือในในส่วนของการจัดงาน
ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างพื้นที่ที่ไม่ได้มีการจัดงานเรามีการเน้นย้ำมาตรการความปลอดภัยอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
อืม
ก็ เอ่อเหมือนที่พูดตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คือ เอ่อก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วเราเราสร้าง
ค่ะ
จิตสำนึกในการขับขี่ยานพาหนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนตระหนักว่าการขับขี่ยานพาหนะเนี่ย เอ่อมันมันก็มีอันตรายสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การลดความเร็วการการมึนเมาและไม่ขับนะครับการขับและต้องสวมหมวกนิรภัย เราก็รณรงค์กันทั้งปีแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เฉพาะในช่วงสงกรานต์เนี่ยเหมือนที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า เราเน้นการบังคับใช้กฎหมายให้ให้มากขึ้น แล้วก็ใช้ใช้ความเป็น บุคคลในพื้นที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ออกมาเป็นตัวที่จะสกัดที่จุดด่านตรวจชุมชนที่จะสกัดบุคคล ให้อยู่ในวงของหมู่บ้านตัวเองไม่ให้ออกมาถ้ากรณีบุคคลนั้น มีสภาพที่ไม่พร้อมที่จะขับขี่ยานพาหนะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านรองคะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรองได้ฝากเตือนประชาชนให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็รวมถึงการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยค่ะ
ก็เล่นน้ำสงกรานต์ก่อนนะครับก็ไปไปเล่นน้ำตามจุดที่ทาง เอ่อไม่ว่าจะเป็นเทศบาลแล้วก็จังหวัดสงขลาได้จัดไว้ แล้วก็จะสนุกด้วยคนไปเยอะนะครับแล้วก็ เอ่ออย่าอย่าไปเล่นข้างถนนที่มีการจราจรนะครับซึ่ง
ค่ะ
จะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และก็เป็นอันตรายต่อต่อท่านด้วยเพราะว่าบนถนนเส้นทางจราจรเนี่ยไม่รู้รถจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าจะไปเล่นก็ไปเล่นในในในจุดที่เราจัดไว้แล้วก็
ใช่
อืม
น่าจะสนุกกว่าเพราะว่ามีมีคนมากมายไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นที่สงขลาก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองนะครับก็คือ เรา ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ อย่าได้ประมาทนะครับในการขับรถนะครับเพราะว่า ต้องต้องพยายามใช้สติแล้วก็ที่จะดำเนินการในการขับขี่ยานพาหนะให้มากนะครับสิ่งที่เราคิดว่า เราระมัดระวังแล้วแต่บางทีคนอื่นไม่ระมัดระวังก็มาชนเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เอ่อถ้า ถ้ามีไม่มีความจำเป็นมากนักก็หลีกเลี่ยงการ การใช้เส้นทางที่มีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ขอให้ ถ้าจำเป็นก็ พยายามขับรถช้าๆแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมในด้าน
อืม
สุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ตรวจยานพาหนะด้วยว่า ยานพาหนะที่เราใช้นี่มีอุปกรณ์ครบถ้วนไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟเลี้ยวนี่สำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าไฟเลี้ยวไม่มีแล้วก็เราเลี้ยวก็อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่า
อืม
คนที่ตามหลังไม่อาจจะรู้ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประการสำคัญที่สุดก็ขอให้พี่น้อง
ค่ะ
ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขผมไม่อยากเห็นตัวเลขการ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บการตาย มากกว่าปีที่แล้วครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสามวันแต่ว่า ตัวเลขบาดเจ็บกับอุบัติเหตุสูงสูงกว่าปีที่แล้วแต่ว่าตัวเลขการการเสียชีวิตยังยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเสียชีวิตแม้แต่รายเดียวเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์
ค่ะ
ฝากขอบคุณ หน่วยกำลังต่างๆที่ปฏิบัติการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยที่ร่วมกันทำงานเพื่อ ดูแลประชาชนให้เกิดความปลอดภัยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะวันนี้มาตรการรักษา
อืม ค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ความปลอดภัยชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุขอบพระคุณท่านรองค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่
ครับ
ขอบพระคุณสวัส
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราทุกคนรวมด้วยช่วยกันได้นะคะลดจำนวนอุบัติเหตุแล้วก็จะนำไปสู่การลดจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะรวมด้วยช่วยกันขับรถอย่างมีสติแล้วก็ไม่ประมาทเพื่อจะได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็ไปเฉลิมฉลองครอบครัวกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ